อีตรงที่เป็นหนึ่งในสี่ haploid cell เนี่ยนะจะพัฒนากลายไปเป็น female gametophyte นะคะตรงนี้นะ surviving megaspore ตรงนี้ค่ะจะกลายไปเป็น female gametophyte นะคะแล้วข้างในนี้นะคะเมื่อมีการพัฒนาต่อไปมีอะไรขึ้นใน female gametophyte เนี่ยก็จะมีการสร้าง archegonia ขึ้นมาเห็นไหมตรงนี้เนาะ archegonia จะสร้างขึ้นมาประมาณหนึ่งหรือสองอันนะจะสร้างหนึ่งหรือสองอันซึ่งพัฒนามาจากไข่นั่นเองที่มันอยู่ข้างในนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะ pollen pollen grain เนี่ยที่ที่มันตกเข้ามานะคะหรือว่ามันผ่านเข้ารูมาจากทาง micropyle เนี่ยเข้ามาสัมผัสตรงที่เป็น megaspore เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะสร้างเป็นท่อเล็กๆขึ้นไปนะคะเจาะเข้าไปนะคะแล้วก็ภายใน pollen tube เนี่ยก็จะมีนิวเคลียสนะคะประมาณสองนิวเคลียสนะมีประมาณสองนิวเคลียสการผสมพันธุ์นะคะหรือ fertilization เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อหนึ่งในสองนิวเคลียสที่อยู่ใน pollen อันเนี้ยสามารถเข้าไปผสมกับไข่ได้นะคะไปผสมกับไข่ได้นะคะเมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็กลายเป็น embryo นะคะกลายไปเป็น embryo แล้วก็กลายไปเป็นเมล็ดในที่สุดนั่นเองเมื่อเมล็ดงอกนะคะก็กลายไปเป็นต้นสปอโรไฟต์ต้นใหม่ในภาพนี้นะคะเรามาดูว่าโคนของต้นไผ่ต้นสนเนี่ยนะคะมันมีอยู่สองแบบใช่ไหมคะก็จะมีพวก ovulate cone กับ pollen cone นะคะเรามาดูตรงที่เป็น pollen cone ก่อนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสปอโรฟิลใช่ไหมคะตรงที่เป็นสีเหลืองส่วนสีน้ำตาลข้างในเนี่ยค่ะก็จะเป็น pollen ที่ได้จากการแบ่งแบบไมโอซิสนะคะจำนวนมากๆเลยเมื่อเวลาตรงที่เป็นสปอโรฟิลมันแตกออกนะคะเราก็จะเห็นลักษณะที่เป็น pollen หรือว่าละอองเรณูเนี่ยมันออกมานิวเคลียสจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะแล้วก็จะมีลักษณะที่มันจะช่วยในการปลิวไปตามอากาศได้นั่นเองส่วนที่เป็น ovulate cone นะคะ ตรงนี้ก็สร้างมาจากเซลล์ใบพิเศษเหมือนกันที่เรียกว่าสปอโรฟิลนะคะ ก็จะมี cone scale อยู่ข้างใน เวลาที่เราตัด section ออกมาตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นส่วนที่เป็นใช้ในการสืบพันธุ์หรือหรือส่วนที่เป็นโอวูนั่นเองนะคะ อันสุดท้ายละ angiosperm วันนี้อาจจะเสร็จเร็วเนาะ เสร็จเร็วก็ปล่อยเร็วนะ angiosperm หรือเรียกว่า flowering plant นะ พืชที่มีดอกนั่นเองนะคะ มีอยู่แค่หนึ่งไฟลัมเท่านั้น นั่นก็คือไฟลัมแอนโทไฟตานะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มย่อยก็คือไดคอตกับโมโนคอต เออ ไดคอตก็คือพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ส่วนโมโนคอตก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ความแตกต่างกันระหว่างไดคอตกับโมโนคอตนี่อยู่ตรงไหนบ้าง จำนวนของใบเลี้ยง ใช่ไหมคะ แล้วก็ ดอกใช่ไหม ดอกเลขคู่กับดอกเลขคี่ใช่ไหม กลีบดอกต่างกัน แล้วก็อะไรอีก ท่อน้ำท่อลำเลียง การจัดเรียงตัวของท่อน้ำท่อลำเลียงที่แตกต่างกัน แล้วก็เรื่องของอะไรเอ่ย มีข้อมีปล้อง ใช่ไหม พืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีข้อมีปล้อง แต่ส่วนใบเลี้ยงคู่ไม่มี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบราก ใช่ไหม ระบบรากถ้าเป็นโมโนคอตนี่ เป็นระบบรากแขนง ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นไดคอตก็จะมีระบบของรากแก้วอยู่นะ เรามาดูเรื่องของพืชมีดอกบ้างเนาะ พืชมีดอกจากที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมีอยู่ประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น ชนิด ใช่ไหม เยอะมาก ก็จะมีหลากหลายนะคะ อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างจากในหนังสือนะคะ ของพวก <coughs> แคมเบลนะคะ ครูก็เอามาให้ดู เขาบอกว่ามันจะมีพืชอยู่ชนิดหนึ่งเรียกว่าแอมโบเลล่านะคะ เขาบอกว่าเป็นพืชที่มี วิวัฒนาการที่ ช้า หมายว่าที่วิวัฒนาการยุคแรกๆเลยนะคะ แล้วก็หายากมากนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกพวกพืชน้ำนะคะ water lily ก็มีดอก star anise นะคะ พวกอะไรนะ อันนี้ที่มันขึ้นเป็นพุ่มๆเลย เป็นไม้เลื้อยอ่ะ นะ ครูก็จำชื่อภาษาไทยไม่ได้ แต่จำลักษณะดอกมันได้เนาะ นี่ก็จะเป็นกล้วยไม้ และนี่ก็เป็นป๊อปปี้นะคะ อ่ะ เรามาดูค่ะ โครงสร้างของพืชดอกนะคะ พืชดอกเนี่ยจะมีดอกอยู่สองแบบก็คือดอกสมบูรณ์เพศกับดอกไม่สมบูรณ์เพศใช่ไหม ดอกสมบูรณ์เพศก็คือ มีทั้งเพศผู้กับเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน แต่พืชที่ไม่สมบูรณ์เพศก็คือมีเพศผู้อยู่ดอก เออแยกดอกเหมือนต้นตำลึงอ่ะใช่ไหม ต้นตำลึงจะแยกดอกนะ มีเพศผู้ต้นหนึ่งแล้วก็เพศเมียต้นหนึ่ง สังเกตจากต้นตัวผู้ต้นตัวเมียยังไงตำลึง ดูจากอะไร ของครูนะครูดูจากใบอ่ะ ใบใบของต้นตำลึงอ่ะถ้าเป็นต้นตัวเมียเนี่ยใบมันจะใบป้านๆเหมือนกับห้าเหลี่ยม แต่ถ้าเป็นต้นตัวผู้นะใบมันจะแหลมๆมันจะหยักๆมีร่องเหมือนกับคล้ายๆรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ย นะประมาณอย่างเขาเคยเคยเห็นไหมครูจะสังเกตอย่างนั้นนี่ต้นตัวผู้นะอันนี้ต้นตัวเมียส่วนใหญ่ที่เรากินตำลึงต้มจืดน่ะจะเป็นต้นตัวเมีย ใช่ไหมต้นตัวเมียนะใบมันจะป้านๆเหมือนกับรูปห้าเหลี่ยมอ่ะ นะคะแล้วใบมันจะนิ่ม อ่ะทีนี้เรามาดู ต้นอ่าต้นไม้นะคะที่เขาเป็นอ่าเป็นไอเดียก็คือ เป็นที่มันเป็นอะไรอ่ะ ที่มันมีดอกสมบูรณ์เพศอยู่ในตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องประกอบไปด้วยส่วนอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็คือส่วนของกลีบดอกใช่ไหม petal ส่วนของกลีบดอก sepal นี่คือส่วนของฐานรองดอกนะคะแล้วก็ อ่านี่คือกลีบเลี้ยงใช่ไหม sepal กลีบเลี้ยง receptacle นี่คือฐานรองดอกนะคะในส่วนที่เป็นอวัยวะในการสืบพันธุ์นะคะอันนี้จะเป็นโอ ovule นะคะ ovary ส่วนทางนี้นะคะส่วนที่เป็นก้านขึ้นไปด้านบนนะคะจะมี stigma นะคะเอาไว้ใช้สำหรับ ยึดหรือว่าเกาะกับพวกพอลเลนที่มันตกลงไปนะคะ ส่วน เกสรตัวผู้นะคะก็จะมีลักษณะการสร้างเป็นก้านชูขึ้นมายาวๆนะคะเขาเรียกว่า filament แล้วก็ตรงด้านบนก็จะเป็นกระเปาะเรียกว่า anther นะคะรวมเรียกสองอย่างนี้ว่า stamen นะคะมันต้องมี filament ขึ้นไปเพราะว่าเวลาลมพัดใช่ไหมหรือว่าแมลงมาตอมเนี่ยขืนถ้ามันอยู่ข้างล่างแล้วก็มันคงไม่ได้ผสมพันธุ์แน่ๆใช่ไหมมันก็ต้องทำยังไงให้มันอยู่ในระดับเดียวกันหรือว่าสูงกว่าเวลาที่ลมมันพัดไปพัดมาโอกาสที่พอลเลนมันจะตกลงบนที่ stigma ก็จะมีใช่ไหม อ่ะทีนี้เรามาดูการตัด ตามขวางนะคะของต้นแดฟโฟดิลนะในของต้นไม้ฝรั่ง ด้านล่างจะเห็นว่ามี ovary นะคะ มีโอวูเต็มไปหมดเลยรังไข่ที่มีเต็มไปหมดตรงด้านล่างเนาะตรงนี้ก็คือเป็นกลีบเลี้ยงนี่กลีบดอกแล้วก็มี ของส่วนของสตาเมนนะคะแล้วก็ส่วน stigma อยู่ข้างบน บ้านเราก็มีนะดอกสมบูรณ์เพศอยู่ในดอกเดียวกันดอกอะไรเอ่ย ดอกชบาใช่ไหมดอกชบาหรือดอกฮูละหง เราก็เคยผ่าดูกันมาแล้วใช่ไหม ฮะ ในในรูปนี้นะก็จะเป็นรูปภาพของการผสมพันธุ์กันใช่ไหมวงจรชีวิตของพืชมีดอกว่ามันผสมพันธุ์กันยังไงนะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะส่วนที่เป็นลูกศรหรือว่าเส้นสีเขียวเนี่ย จะเป็นแฮปลอยด์ส่วนที่เป็นสีส้มนี่จะเป็นดิพลอยด์นะคะ เราเริ่มต้นที่ตรงหมายเลขหนึ่งก่อนนะคะเขาบอกว่า anther นะคะ ก็คือตรงกระป๋องตรงนี้นี่เองข้างในนี้นะคะก็จะมี การสร้าง microsporocyte นะคะ microsporocyte หรืออันที่จะไปสร้างเป็นพอลเลนนั่นเองนะคะ มีการแบ่งเซลล์จำนวนมากๆนะคะแบบไมโอซิสได้เป็น microspore นะคะแล้ว microspore เนี่ยก็จะพัฒนากลายไปเป็นพอลเลนนะคะซึ่งภายในเนี่ยจะมีอยู่สองนิวเคลียสด้วยกันนะคะอันหนึ่งก็คือ generative cell แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น tube cell นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อพอลเลนตกลงมาตรงตรงปลาย stigma ใช่ไหมคะก็จะมีการงอกนะคะ pollen tube เนี่ยก็จะมีการงอก เป็นท่อเล็กๆลงไป นะคะสิ่งมีชีวิตประหลาดนะมีความอะไรอัศจรรย์มากเลยอยู่ๆก็สามารถที่จะงอกได้นะคะไปตาม ส่วน ท่อไปตามสไตล์นะคะของเพศเมียนะคะหลังจากนั้นนะคะ จะเกิดการ pollination นะคะหรือการผสมกันเกิดขึ้นนะคะโดยที่สเปิร์มเซลล์เนี่ยก็จะปล่อยนิวเคลียสเข้าไปข้างในนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะก่อนที่จะเข้าไปผสมเนี่ยตรงที่เป็น ovary นะคะในรังไข่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ovule หลายๆอันใช่ไหมซึ่งภายใน ovule เนี่ยมี megasporangium อยู่นะคะแล้ว megasporangium เนี่ยก็จะมีการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโอซิสนะคะ จำนวนสี่อันใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นจะมีอยู่แค่หนึ่ง megasporangium เท่านั้นที่มีชีวิตอยู่รอดได้แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะสลายตัวไปนะคะ แล้วหลังจากนั้น megasporangium เนี่ยก็แบ่งนิวเคลียสออกไปอีกนะคะจากหนึ่งได้กลายไปเป็นแปดนิวเคลียสด้วยกันโดยการเรียงตัวกันแบบนี้นะคะด้านบนเนี่ยจะเป็น antipodal cells นะคะด้านล่างนี่นะคะก็จะเป็นอะไรเอ่ยนะ polar cell นะคะแล้วก็จะเป็น synergid นะคะอยู่ด้านล่างแล้วก็มีเซลล์ไข่